ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
บ้านเกิดที่นครปฐมของสาวนุ่น เปิดบ้านเกิดนุ่นก่อนจะมาเป็นสะใภ้สิงห์ งานนี้เรียกว่าคงแทบไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวมากความสามารถอย่างสาวนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี หวานใจต๊อดปิติ ซึ่งก่อนหน้านี้นุ่นได้พาชมบ้านเกิดที่อยู่มาตั้งแต่เด็ก และสร้างมามากกว่าหลายสิบปีด้วยกัน คือเมืองส้มโอหวาน ข้าวสารขาวลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า คำขวัญจังหวัดนครปฐมถิ่นสาวงามขนาดแท้ เพราะเป็นบ้านเกิดของนางเอกสุดฮอตนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เอง วันนี้สาวนุ่นเลยพอมีเวลาปลีกตัวจากคิวงานที่แน่นเอียด มาพาไปเที่ยวบ้านเกิดเมืองส้มโอกัน นุ่นเกิดที่นครปฐมอยู่ในตัวจังหวัด สำหรับบ้านนุ่นที่อยู่ที่นครชัยศรีเลยออกมาจากตัวเมืองหน่อยนึง ในวัยเด็กพ่อแม่นุ่นไม่ค่อยได้พาออกนอกบ้านสักเท่าไหร่ เลยไม่มีโอกาสได้ไปนั่งเล่นกับเพื่อนๆข้างบ้าน หรือออกไปขี่จักรยานข้างนอก เพราะพ่อแม่ค่อนข้างจะห่วงลูก กลัวจะเกิดอุบัติเหตุ เราห้าพี่น้องเลยจะเล่นกันเองอยู่ในบ้านมากกว่า เป็นเพราะห่วงลูกสาว คุณพ่อเลยต้องพาลูกไปเอง ที่หนึ่งที่พ่อพาไปบ่อยๆ ในตอนนั้นที่นุ่นเด็กๆ คือวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหาร และวัดพระประโทนเจดีย์ ทั้งสองวัดมีเจดีย์ขนาดใหญ่ที่เก่าแก่เป็นแหล่งโบราณสถานที่มีผู้คนสักการะเยอะ ครอบครัวเราจึงพากันไปไหว้พระทำบุญ และของที่นำไปไหว้พระร่วงโรจน์ฤทธิ์ นุ่นจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ นุ่นจะได้ไปที่องค์พระปฐมเจดีย์บ่อย เพราะอยู่ใกล้ตลาด เวลาแม่ไปจ่ายตลาด พ่อก็จะพาเราห้าพี่น้องไปเดินเล่นที่ทางเดินรอบองค์พระ ไปวิ่งเล่นกันบริเวณสวนรอบข้างองค์พระ จะชอบชวนกันโยนเหรียญ โยนตังลงสระน้ำใหญ่ ส่วนคำอธิษฐานในตอนเด็กๆ เท่าที่จำได้ จะเป็นขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ย้อนความหลังวัยเด็กกันมั่ง ตอนเรียนระดับประถม นุ่นเรียนอยู่ที่โรงเรียนเตชะอนุสรณ์ พอมัธยมศึกษานุ่นเข้ามากรุงเทพ มาเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ สนามหลวง แบบเช้าไปเย็นกลับนั่งรถคุณลุงมาเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก หก ปีที่อยู่ส่วนมาก นุ่นจะเลิกเรียน ห้าโมงเย็น ซึ่งเลิกช้ากว่าโรงเรียนปกติ